คุณผู้ชมครับเข้าสู่เดือนสิงหาคมจะเป็นการชี้ชะตา วาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่นะครับคือถ้าเราย้อนกลับไป เมื่อ 8 ปีที่แล้วคุณผู้ชมครับวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2557 มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ของประเทศไทย 24 สิงหาคม 57 เดือนนี้สิงหาคม 24 สิงหาคม 65 ก็จะครบ 8 ปี นะ 8 ปี ถ้า เราเคารพในหลักการข้อเท็จจริง ว่าไม่ควรจะมีใครเป็นนายกรัฐมนตรีติดต่อกันเกิน 8 ปี 24 สิงหาคมพลเอกประยุทธ์ก็ต้องพ้นไปโดยไม่มีข้อแม้นะครับนี่มันคือสัจจะนี่มันคือหลักการ แต่ถ้าเรา ไปตีความโดยที่ไม่ได้สนใจหลักการ เอากติกาเอารัฐธรรมนูญเอามันเหมือนอารมณ์แบบจะเอาบัตร2ใบใบเดียว500ไม่500 100คุณจะพูดไงก็ตามแต่หลักการมันคือเสียงประชาชน มันควรบอกว่าใคร ได้คะแนนเสียงเยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นรัฐบาลคนนั้นก็เป็นนายกมันไม่ได้คิดแบบนั้นไงมันก็หาเรื่องตีความมันไปเรื่อย ก็เช่นเรื่องนี้เหมือนกันถ้าเอาหลักการเอาสัจจะ8ปีคือ8ปี ไม่ต้องมาเอื้อนเอ่ยไม่ต้องมามันคือความจริงอ่ะ8ปีเรานับตามปฏิทินไง เราไม่ได้นับตามรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมันเขียนขึ้นมาโดยคน จะเขียนยังไงก็ได้จะตีความยังไงก็ได้เพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์อย่างนั้นหรือ พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจ 22 พฤษภาคม 57 แต่มี พระบรมราชโองการประกาศในราชกิจจาเป็นนายก 24 ก็คือหลังจากนั้นอีกสักประมาณ กี่เดือน 2-3 เดือนนะครับ เห็นไหม แล้วจากนั้นเราก็มีรัฐธรรมนูญ ตอนแรกใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 57 นะ แล้วก็ มีรัฐธรรมนูญที่มีสว250 คนเลือกนายกอะไรพวกนั้นนะเขียนออกมาจัดสรรปันส่วนผสมหนูนี่นั่นนะครับ ปี 60นี่รัฐธรรมนูญปี 60 แล้วก็เลือกตั้ง 24 มีนาคมปี 62 มี 3 ขยัก ขยักแรกก็นับตั้งแต่ 24 สิงหาปี 57 ก็เป็นนายกไงคือเป็นนายกก็คือเป็นนายก มันไม่ได้เป็นนายกเพราะว่า ต้องมาตีความอ่ะคุณเป็นนายกก็คือเป็นนายกไงเพราะนั้น 24 สิงหา 57 ถึง 24 สิงหา 65 มันก็ 8 ปีก็จบไง นะ หรือจะไปตีความเอาตอนรัฐธรรมนูญปี 60 บังคับใช้ ถ้าตีความมาตอนนี้ ก็เพิ่งเป็นนายกมาได้แค่5 ปี 5 ปี นะครับ ก็เป็นได้อีก3 ปี เป็นได้อีก3 ปี ถ้าได้เป็นนะ ถ้าตีความตั้งแต่ปี62การเลือกตั้งก็เป็นนายกมาแค่3 ปี ยังเป็นได้อีกตั้ง5 ปีใช่ไหมมันก็ตีความอย่างเงี้ย คือมันจะตีความทำไมถ้าถามผมนะ เราก็ต้องยึดเอาหลักข้อเท็จจริงเรื่องของหลักการไงว่าประเทศนี้เราไม่ให้มีคนเป็นนายก8 ปีติดต่อกันมันก็จบเท่านั้น แต่ถ้าเรายังตีความแบบนี้มันก็จะตีความไปได้เรื่อยๆโดยที่ไม่ได้สนใจว่ามันคือ8 ปีมันคือ3 ปีมันคือ5 ปี ถึงอย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้ว8 ปี จะอ้างรัฐธรรมนูญปี60จะอ้างการเลือกตั้ง62จะอ้างยังไงก็ตามแต่พลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายก8 ปีนี่คือความจริงไง ความจริงคือความจริงความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวก็คือพลเอกประยุทธ์เป็นนายกมา8 ปี ไปถามเด็ก ไอ้ป.1 ป.2 ป.3 ถามคนใครก็ตามแต่ หนู พลเอกประยุทธ์เป็นนายกมาตั้งแต่ปี57วันที่เท่านี้ถ้าถึงปี65วันที่เท่านี้ บวกกันสิหนูหนูก็จะบอกว่าอ๋อ8 ปีนี่ครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังวันที่24คือหลักการมันต้องรอให้เกิดขึ้นก่อนนะคุณผู้ชมหมายถึงว่าพอพ้นวันที่24ปุ๊บพลเอกประยุทธ์ก็คงไม่ลาออกหรอก นะแต่ถ้าผมเชื่อว่าถ้าเป็นผู้นำคนดีๆทั่วไปคนที่มีคือนักการเมืองเวลาเขาเรียกว่าเขาจะมีจรรยาบรรณเขาจะมีสปิริต ที่อยู่เหนือกว่ากฎหมาย คือประมาณว่าไอ้กฎหมายมันทำให้ตีความ ผมไม่ต้องตีความแล้วผมรู้ว่าผมเป็นมา8 ปีผมรู้อยู่แก่ใจผมบาย ผมลาออกหรือผมจะยุบสภาหรือผมจะอะไรก็ว่ากันไปอันนี้คือ มันจะมีคนแบบนี้อีกประเภทหนึ่งแต่ดูแนวโน้มพลเอกประยุทธ์ไม่น่าจะใช่คนแบบนี้นะแกหลงไหลอยู่ในอำนาจอยู่แล้วนี่ทำท่าว่าจะ หาสูตรเลือกตั้งพยายามจะอยู่ในอำนาจต่อไปนะครับไม่รู้ไปเอาความมั่นอกมั่นใจมาจากไหนว่า คือผมไม่ได้อะไรนะ ผมรู้สึกสงสารประเทศไทยเห็นคนรุ่นใหม่คนเก่งๆคนหนุ่มคนสาวเยอะแยะไปหมดและทำไมว่าประเทศนี้ถึงต้องให้ทหารแก่ๆคนหนึ่งอ่ะ แก๊งทหารแก่ๆชุดหนึ่งอ่ะมาบริหารประเทศด้วย นะแสดงว่าประเทศนี้ไม่มีใครแล้วเก่งๆผมพูดมาโดยตลอดนะไม่ว่าจะฝั่งของ อะไรที่เขาเรียกว่าไอ้สลิมหรือฝั่งของสามนิ้วน่ะผมว่าทั้งสองฝั่งมีคนเก่งกันทั้งหมดอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะนะ ทำไมอ่ะนะทั้ง ทหารบางคนก็เดินแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วแล้วเรียนจบจปรมันเก่งกาจถึงขนาดที่ว่าจะรู้ทุกเรื่องในประเทศเหรอ นะเขาก็ต้องดูแลฝ่ายความมั่นคงดูแลอะไรไปสิถูกไหมครับผมก็รู้สึกว่า แล้วแต่นะแต่ผมรู้สึกสงสารประเทศไทยที่โอ้โหบ้านเราเนี่ยมีเจ้าคนคนหนึ่งเป็นนายกเป็น10 ปีอ่ะ แสดงว่าประชากรที่เกิดขึ้นมารุ่นหลังเรียนหนังสือเนี่ยไม่มีคุณภาพสักคนเลยเหรอนะอันนี้เอาหลักการก่อนนะส่วนที่บอกว่ารอมันเกิดขึ้นก่อนนะมันต้องรอพ้นวันที่24สิงหา ถ้าพลเอกประยุทธ์แสดงสปิริตมันก็จบนะ แต่ยากนะครับ ก็จะต้องมีคนไปร้องคงไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องตีความ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญจะตีความอย่างไรเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้ มันจะมี big surprise หรือเปล่าล่ะ big surprise ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าครบแล้ว นะ เนี่ยเดือนสิงหาก็มีให้ลุ้นอยู่นิดนึง ลุ้นแบบ พลิกล็อกแบบใหญ่โตมโหฬารน่ะ ถ้าเอาหลักการนะถ้าเอาความจริงอ่ะ ความจริงคือความจริงเนี่ยนะพลเอกประยุทธ์เป็นนายกมา8 ปีแล้วนะครับ ก็เป็นมาตั้งแต่ปี57แต่ถ้าไปตีความว่าเอารัฐธรรมนูญบังคับใช้ เอาเลือกตั้ง ผมว่า มันก็ขัดกับหลักการ นั้นจะมีหลักการไปทำไมงั้นมันก็หลักกูอยู่วันยังค่ำ จริงหรือไม่จริงครับคุณผู้ชมครับถ้าอยากสนับสนุนยุคลทีมข่าวยุคลนะครับอ่ะขายของหน่อยนะ แหนมยุคลครับชุดละ150 บาท สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้ ชุดละ150นะฮะแหนมยุคลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่าน ชุดละ150หรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับอยากมีสื่อปากแบบนี้นะครับเป็นเสียงเรียกร้องแบบนี้ก็รบกวนช่วยกันอุดหนุนสักหน่อยนึง นะครับทีมงานหลายคนนะต้องเลี้ยงดูนะครับเราไม่ได้ร่ำได้รวยเหมือนกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับของหรูของแพงก็ไม่มีใช้กับเขานะ <laughs> เนี่ยอ่ะสื่อชาวบ้านนะครับ ชุดละ150 บาทนะวันหนึ่งทำไม่เกิน80 ชุด วันหนึ่งทำประมาณ60 ถึง 80หมดแล้วหมดเลยนะครับคิวก็ต้องเลื่อนถัดไปเพราะว่าสั่งเข้ามาเราก็เริ่มทำ1ชุดมี10 ชิ้นทำใหม่ๆสดๆนะครับไม่ใช่ขายของหาเงินอย่างเดียวรับประกันความอร่อยนะครับเป็นแหนมหมูนะแหนมหมูอันนี้เป็นพริกขี้หนูเห็นไหม พริกขี้หนูสวนใหม่ๆสดๆเลยแหนมหมู1ชุดมี10 ชิ้นชุดละ150 บาทนะครับรายได้ก็ไปไหนล่ะครับเอามาทำข่าวนะครับเพราะว่า ต้องมีทีมข่าวไงนะมีทีมข่าวจ้างพนักงานจ้างแอดมินจ้างคนทำรูปภาพจ้างบัญชีเสียภาษีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ นะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าพิมพ์สนใจเข้ามาเนี่ยมันอาจจะปนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปนอยู่กับไอ้คอมเมนต์ข่าวแต่ทีมงานเขาจะไม่เห็นถ้าอยากสั่งซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในกล่องข้อความ inbox ก็ได้ กล่องข้อความเพจ Easy ยุคนหรือว่า Normal ยุคนได้หรือด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นเลยนะ ผมเนี่ยชัดเจนนะครับ ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นอ่ะผมขายแต่ของที่ผมคิดว่ามันดี ซึ่งก็คือแหนมผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแหนมบ้านผมเองเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับถ้าจะให้ยุคลไปขายครีมอะไรแบบนี้ขายไม่ลงนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดีให้ยุคลไปขายไอ้อะไรอะยาเยอะอะไรต่างๆไอ้ของอะไรก็ทำไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำเอาเงินผมไม่ได้ทำเอาผมไม่ได้ขายของเอารวยนะครับผมอยากมีรายได้เอามาเลี้ยงดูองค์กรนั่นเองนะครับแต่ว่า มันอร่อยไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กราบขออภัยนะสินค้าหลายๆอย่างที่ติดต่อผมมานะครับ ผมอาจจะเป็นประเภทแบบแปลกๆกว่าคนอื่นเขาหน่อยคือผมอันไหนผมไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าของแบบพวกเครื่องสำอางยิ่งแล้วใหญ่นะครับหรือ อะไรอย่างอื่นนะผมยากนะผมไม่เอานะผมขายแหนมดีกว่านะครับถึงแม้จะมีคนดูถูกนะว่าโอ้ยแม่งเป็นนักข่าวเลยว่าขายแหนม <laughs> ก็ไม่ให้ขายให้ไปขายยาบ้าเหรอหรือยังไงครับนะก็ขายแหนมไงขายของถูกกฎหมายเนี่ย นะอร่อยเนี่ยนะครับไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปทำร้ายใคร นะครับ ไม่ได้ว่าไปขาย อะไรให้ไปขายอะไรนะ ขายเหมือนที่คนดังๆเขาขายกันเลยโอ้โหผมขายไม่เป็นหรอกอันนั้นนะครับพูดตรงๆนะ ยาก ผมกระดากปากเวลาผมไปขายของอะไรที่มันผมไม่ได้ใช้จริงๆหรือผมไม่ได้กินจริงๆอ่ะมันจะกระดากปากหน่อย นะ กระดากปากกระดากใจด้วยนะไม่เอา เอานี้แหละขายแหนมนี่แหละนะชุดละ150นะครับชุดละ150นี่150 บาท นะครับ อันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชม ไส้อั่ว หมู ไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน มี2แบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละ220ครึ่งโล ทำสดใหม่ทุกวันนะ ผมมาเก็บไว้ติดตัวตลอดผมชอบทานนะครับเวลาเจอใครก็ให้เป็นของฝากบ้าง นะ ไส้อั่ว สูตรบ้านแม่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว สมัยก่อนบ้านแม่เพื่อนคนนี้เขาทำนี่อร่อยไส้อั่ว นะพอเราโตมาเราเริ่มมีชื่อเสียงว่ากันง่ายๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเราก็ นี่ไงเราก็เอาไส้อั่วมาขาย เดือนหนึ่งเนี่ยนะวันหนึ่งนะทำไม่เกิน40ชุดนะ เพราะว่า ทำเยอะมันเหนื่อย แม่ครัวที่เขาทำเนี่ยเขาแก่แล้วเขาอายุเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาทำเยอะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงมาเนี่ยนะมันจะลำบากอีกนะ แล้วทำเยอะเนี่ย ทำเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อย ของอะไรก็ตามแต่ทำเยอะไปความคิดผมเองนะผมกลัวไม่อร่อย มันต้องทำแบบเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะที่เขาเรียกโอมากาเสะ โอมากาเสะโอมาซาเกะอะไรสักอย่างเลยนะครับโอมากาเสะโอมาซาเกะเนี่ยนะ เขาก็จะทำเห็นไหม เขาก็จะทำเป็นชิ้นชิ้นใช่ไหมมันเลยดูมีคุณค่าพิถีพิถันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันวันละ40ชุดไม่เกินนะครับ มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับไม่ได้เผ็ดถึงขนาดโอ้โหกินไม่ได้เลยเผ็ดมากอะไรเงี้ยไม่เผ็ดผมเนี่ยจะกินแบบเผ็ด เพราะมันไม่เผ็ด <laughs> สำหรับผมนะแต่ถ้าแบบไม่เผ็ดเนี่ยมันจะจืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้สิแล้วแต่คนนะแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ถูกปากก็เติมน้ำปลาก็ได้เติมพริกป่นใส่ไปหน่อยมันก็ได้กินละ อร่อยจริงๆนะครับไส้อั่วเนี่ยผมเนี่ยเอาหัวการันตีเลยนะครับ ผมไม่เคยทานไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเอางี้ดีกว่า เอาตรงๆเลยนะ เพราะผมเป็นคนเหนือ นะครับกินของพวกนี้มาตั้งแต่เด็กผมยังไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่าอันนี้มาก่อน นี่ขนาดไส้อั่วเนี่ยนะทำแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ แพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ ถ้ากินตอนที่เขาทำเสร็จเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมต้องโม้แบบนั้นเลยอะ แต่อันนี้ขนาดแพ็คนะแช่เย็นนะยังอร่อยเลยชุดละ220สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะครับ หากินยากครับอร่อยแบบเนี้ย ผมย้ำกับคนทำเลยนะย้ำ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  ห้ามทำให้คุณภาพเปลี่ยนไปจากที่ทำกันวันแรกห้ามเด็ดขาด มีอะไร คับข้องใจมีปัญหาอะไรก็ตามแต่อยากจะนู่นนี่นั่นให้มาคุยกับผม อยากได้เงินเพิ่มอยากได้อะไรให้มาคุยกับผมแต่ของต้องเหมือนเดิม ของต้องเหมือนเดิม นะครับ มันก็เลยอร่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าที่บ้านส่งกับข้าวมาให้เรากินน่ะเด็กต่างจังหวัดจะเข้าใจความรู้สึกนี้เหมือนเรามาทำงานมาเรียนหนังสือกรุงเทพเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรก็ไม่อร่อยเลยเว้ย ไม่เหมือนกับที่บ้านส่งมาให้กินของผมแบบนั้นเลยนะ ไส้อั่วเนี่ย220ผมบอกก่อนนะครับวันหนึ่งทำไม่เกิน40นะครับ ถ้าวันไหนไอ้ยอดออเดอร์สั่งเกิน40ผมก็ไม่รับละ ผมก็จะบอกให้ทีมงานบอกว่า ก็ เป็นคิววันถัดไปนะคะเป็นคิววันถัดไปนะครับรอหน่อยนะของดีต้องต่อคิวนะ ถ้าผมทำเยอะๆมันไม่อร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเก่า นะมันจะเก่าเราทำแบบนี้แหละรับประกันความอร่อยเลย นะ220นะขออนุญาตโม้หน่อยเถอะนะไส้อั่วเนี่ยชอบมากเลยนะ จะให้ไม่โม้ได้ยังไงนะครับ คือถ้าให้ผมไปขายครีมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมผมขายไม่ได้นะที่มีหลายคนจะเอาให้ผมมาโฆษณาเนี่ยนะครับผมทำไม่ได้หรอกอย่าเลยนะ เดี๋ยวของคุณจะเสียเปล่าๆอ่ะนะเสียชื่อเปล่าๆอ่ะอย่าเลย นะอย่าเลยผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นด้วยนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยนะครับ ที่เขามาจ้างให้รีวิวเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่รู้สิกลับบ้านไปก็รู้สึกผิดอ่ะเพราะว่ามันเหมือนโกหกตัวเองอ่ะโกหกคนดูอ่ะ นะไม่เอาไม่เอายังไงก็ไม่เอา นะเอาเงินมากองเป็นล้านก็ไม่เอา พูดเรื่องจริงนะครับ เอาเงินมากองเป็นล้านให้จ้างให้ไปทำงานนู่นนี่นั่นแต่ มันรู้สึกไม่สะดวกใจมันก็ไม่เอามัน ก็เลยมาขายแหนมดีกว่า มีแหนมนะ นี่แหนม150มีแหนมไส้อั่ว เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีนะ เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีอะไรอีกอะ กล้วยฉาบของขาดนะ น้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้า นะ สั่งมาได้เลยนะครับเนี่ยไลน์ พิมพ์สนใจเข้ามาก็ได้หรือเข้าเป็น inbox กล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคนก็ได้นะครับขายของตามสไตล์ผมนี่แหละขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ได้อยู่นะก็ได้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบชุดอยู่หลายเป็นร้อยอยู่ เป็นสิบเป็นร้อยชุดอยู่รวมๆกันเนี่ยนะร้อยกว่าชุด ร้อยกว่าชุด ก็ขอบพระคุณมากนะครับไม่โลภอ่ะ มีคนมาถามว่าทำไมไม่คิดจะขายเป็นวันละพันๆชุดอ่ะ ไม่ทำอ่ะ นะไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ทำตามเท่าที่ ทำได้นี่แหละนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อน นะครับ โอเคนะ เจอกัน เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลถ้าคุณปราบไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้ผมว่านั่นแหละคือคำตอบอย่ามาโม้กันเลยนะ แล้ว อะไรเวลาพูดถึงนโยบายเนี่ยต้องเอาที่มันเป็นสมองอะนะที่มันเป็นวิสัยทัศน์อะ ไม่ใช่นโยบายแจกแล้วก็มาโม้เป็นผลงานใครมันก็ทำได้นะครับนะ ลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนและก็อุดหนุน สวัสดีครับ